จะเรียกได้ว่าเป็นล็อตใหญ่ที่สุดก็ว่าได้นะครับ ตำรวจปอส.ร่วมกับกระทรวงดิจิทัลแถลงผลการตรวจยึดเครื่อง สตาร์ลิงค์ ได้มากถึง 50 เครื่องภายใน 1 สัปดาห์ สตาร์ลิงค์ เป็นเทคโนโลยีของอีลอน มัสก์ เป็นระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านดาวเทียมที่มักถูกอาชญากรหยิบเอาไปใช้ในทางผิดๆนะครับ อย่างกลุ่มคอลเซ็นเตอร์และการพนันออนไลน์ ส่วนหนึ่งก็เพราะ สตาร์ลิงค์ นะครับใช้งานง่ายไม่ต้องยุ่งยากมาต่อสายตั้งเสา สามารถรับและส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้เอง โดยเสียค่าบริการอินเทอร์เน็ตแบบรายเดือน และโชคดีที่ยังไม่พบการใช้งานในไทยครับ ล็อตนี้เป็นการตรวจยึดระหว่างที่มีกลุ่มคนลักลอบนำเข้าผ่านช่องทางธรรมชาติจากประเทศกัมพูชา เข้ามาพักของที่จังหวัดจันทบุรี ก่อนเตรียมส่งต่อไปยังประเทศเมียนมาผ่านชายแดนจังหวัดตาก คาดว่าจะนำไปใช้ในกลุ่มเมืองฐานอาชญากรรมออนไลน์ ความผิดเบื้องต้นที่ตำรวจไทยจะแจ้งความได้ คือลักลอบนำเข้าสินค้าโดยไม่เสียภาษีครับ ตำรวจบอกอีกว่าหลังจากนี้จะสืบสวนขยายผลเพื่อเอาผิดกับเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมด